อุ้ยมีคนได้เครื่องบินอุ้ยอุ้ยผู้ชมสีลุงสีลุงคืออะไรเหยื่อล่อนะ160,000อุ้ยอะไรอะเมืองลับอุ้ยท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นอะไรผมซื้อรถหน่อยดีกว่าท่านผู้ชมอุ้ยสี ได้60,000ไปครับ20,000ฮ่าฮ่าโอเคนะครับผมว่าสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาพบกับช่อง NonพิชิตX2 นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ map เครื่องตรวจจับทะเลทรายแบบว่าแบบตรวจหาเพชรตรวจหาทองอะไรเงี้ยท่านผู้ชมเอาไปขายนะอันนี้น่าจะเป็นแนวแบบว่าเล่นถ้าได้ของดีมาก็เอาไปอัปเกรดอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะท่านผู้ชมคือทุกคลิปที่ผมทำอ่ะผมจะไม่มีการลองก่อนถ้าเป็น EP แรกนะผมจะไม่มีการลองไม่มีการเซิร์ฟอะไรทั้งนั้นและผมก็จะเข้ามาเล่นเลยแต่ว่าจะดู YouTube ให้มันได้นิดหน่อยนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลย Let's go ว้าวนะเข้าเกมดีนะท่านผู้ชมทำเล่นไปนะครับผมอุ้ยเข้ามาแล้วครับอันนี้คือน่าจะเป็นเครื่องหาวันนี้เราทำอะไรอะ go to the home คุยกับเขาเหรอแล้วเขาให้เราทำอะไรต่ออุ้ย อุ้ย มีครับทุกคนอันนี้ขุดปะขุดยังไงอะสีเขียวปั๊บอุ้ยอุ้ยทุกคนท่านผู้ชมเหมือน map Fisch เลยอะ เหมือน map Fisch เลย อันนี้สุดยังสุดแล้วนะครับผม ไปหาต่อ อุ้ยอุ้ยสีฟ้าสีฟ้า อัน3คืออะไรอัน4คืออะไรครับ อ๋อที่กระเป๋านะครับผมอัน4เหมือน map Fisch เลยครับท่านผู้ชมเหมือน map ตกปลาครับ โอ้โห คนคนนั้นเขาทำอะไรกันอยู่นะอุ้ย เจอสมบัติ อุ้ย เจอสมบัติครับท่านผู้ชม นี่เหรอ เปิดได้ไหมอะเปิดไม่ได้ฮ่าฮ่า เปิดไม่ได้ครับผมไปครับขุดต่อสแกนสแกน อุ้ยสีเขียวสีเขียวครับตุ่มแล้วปั๊บปุ่ม แฮว ได้อะไรอะยังไม่ถึงเหรอ เอาดียังอยู่ปะเนี่ยยังอยู่ลึกเกินพี่ผมจะขึ้นยังไงอะไม่แล้วผมจะขึ้นยังไงท่านผู้ชม เริ่มแย่แล้วเข้าขั้นวิกฤตเศรษฐกิจไม่ค่อยพอเพียงอันนี้คือเราเลยมายังอะอุ้ยนี่ไงท่านผู้ชม คืออะไรวะเนี่ย คืออะไรอะ ขึ้นไปไงนี่ขึ้นได้ครับท่านผู้ชม สแกนสแกนนะ8 8 8 8สีอันนี้ผมว่าน่าจะไม่ดีนะท่านผู้ชม ต้องหาพวกสีเขียวสีฟ้าอย่างงี้ป่ะ ไม่เจอ อุ้ยสีแดงสีแดงครับ สีแดงครับท่านผู้ชมเราเจอสีแดง ขุดเลยนอนขุดได้ขุดไปเลย ขุดไปอีกอุ้ยได้เพชร ใช่ป่ะ ได้เพชรครับท่านผู้ชมหายไปยัง สแกนสแกนอุ้ยเราได้เพชร เราขายไงอ่ะอันนี้ไม่ใช่ละ คุยกับคนนี้คุยกับลุง ไม่ใช่ลุงแล้วรุ่นนี้ หรือว่าไปขายตรงนั้นวะท่านผู้ชมใช่หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ฮัลโหล ฉันต้องการขายของหน่อยโอ้โห ได้1,700ซื้ออะไรได้บ้าง กดซื้อยังไงหมายเลข2อัน4อันสุดท้าย เอ้า ซื้อกับคนนู้นเหรอโปไม่ใช่แล้วท่านผู้ชม อ๋อ นี่ไงท่านผู้ชมซื้ออย่างนี้เลยอ๋อเราไม่ต้องไปดูนะครับผมนี่ซื้ออย่างนี้เลยอันนี้เท่าไหร่1,100ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ1,700เราก็เฮ้ยเดี๋ยวเราซื้อที่ขุดดีๆก่อนดีกว่าใช่ไหมท่านผู้ชมเราต้องมีที่ขุดดีๆครับที่สแกนแบบว่าไม่ต้องดีมากก็ได้อันนี้เท่าไหร่เนี่ยดูราคา ยังไงเงินไม่พอครับผมโอ้ยมีฐานแพงๆท่านผู้ชมอันนั้น2,500อันนี้เท่าไหร่ อันนี้100ครับ และเนี่ย อันนี้200ครับ มีแค่นี้เหรออันนี้700ครับงั้นเราก็ซื้ออันนี้นะอันนี้ดูน่าจะแพงสุดนะท่านผู้ชมสำหรับที่เราซื้อได้ตอนนี้นะ750เราซื้อเลย มันเปลี่ยนให้เราเลยปะ เอ้าเราต้องกดเอาเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ โคตรเอาอะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็ถือที่สแกนแบบว่าดีๆไปเลยครับผมจัดไปครับพี่ชายใหญ่อันนี้ที่สแกนนะเตรียมตัวเต้นสแกนนะเฮ้ยไม่ใช่ แต่เวลาลองดูครับกดเลข2ฟับเฮ้ยโคตรได้ มาแล้วไปครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับสีขาวไม่เอาครับพี่ ต้องการแบบว่าสีแดงแบบเหมือนเมื่อกี้ มีสีที่มากกว่าสีแดงหรือเปล่านะ อุ้ยไม่เอาครับผม สีขาวผมไม่เอาอุ้ยสีเขียว สีเขียวสีเขียวได้อยู่ ไหนขุดทีนึงลึกหรือเปล่าอุ้ยลึกอยู่นะไหน perfect max perfect โอ้โหลึกมากฟับโอเคเจอแล้วครับผม เอาหยิบเลยขึ้นไปเลย สแกนต่อครับผมโหยฟังเสียงสแกนดีครับท่านผู้ชมเครื่องสแกนเสียงเราแบบว่า ว้าว สีขาวไม่เอาครับ ต้องการแต่สีแดงครับผม สักพักสีทองมีสีทองไหมล่ะท่านผู้ชม น่าจะไม่มีนะผมดูทรงไปครับตรงยาวครับ สีเขียวอีกแล้วครับถ้าผมเจอสีเขียวอีกเดี๋ยวผมจะเอาสีเขียวกันนะท่านผู้ชมตอนนี้เราโลภมาก โอ้โหสีขาว เราต้องหาที่มันดีๆอ่ะท่านผู้ชมเราจะได้ขายได้แพงๆอ่ะเจอสีเขียวอีกแล้วงั้นขุดเลยไม่สนใจเลยขุดเลย perfect วิได้อะไรอ่ะ ได้กระป๋องอารมณ์กระป๋องอะไรก็ไม่รู้นะ หน้าเป็นเหมือนโค้กอะไรเงี้ย วิสีเขียวอีกอะ เราไม่โลภมากครับผมไม่โลภมากลาภหายเฮ้ยไม่ใช่ลาภไม่หายวินี่ไงเจอแล้วท่านผู้ชมกระป๋อง โอเคครับ ไปต่อไปได้ครับแมปนี้เล่นชิลนะท่านผู้ชมภาพก็ออกจะสวยไปทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นเลยนะท่านผู้ชมภาพก็สวยนะภาพก็สวยทำเหมือนแมปฟิตเลยนะท่านผู้ชมเวลาแบบขุดอะไรเงี้ย ไม่ใช่ไม่เอาเราไม่เอาสีขาวสีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าน่าจะของดีนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันถ้าเป็นเกมอื่นๆอ่ะสีฟ้ามันจะดีกว่าสีเขียวแล้วก็สีขาวนะครับผม ถ้าเป็นเกมแบบเกมพวกปกติอะไรเงี้ย ไปครับเรื่อยๆครับ อุ๊ยนี่ไงตะขอเอ้ยไม่ใช่ไอ ที่โยนลงไปในทะเลท่านผู้ชมผมก็จำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันนะ ห แล้ว อุ้ยมืดแล้วครับ มืดไวมาก มีซอมบี้ปะเนี่ยฮะไม่ใช่ หลอนจากเกมรถไฟเกินไปนะท่านผู้ชม อุ้ยมีไฟให้เราด้วย โอเค ได้กระป๋องน้ำมันลมอีกแล้ว อุ้ยท่านผู้ชม เจอสีทอง เอาแล้วไง ไอ้หนุ่มมันเอาแล้วล่ะจังหวะเนี้ย เจอสีทองแล้วท่านผู้ชม ลึกปะเนี่ย เอาดีๆ เจอสีทองเฉยเลยนะท่านผู้ชม ปกติทุกๆเกมสีแดง เอ้ย สีทองมันจะดีกว่าสีแดงนะ เจอยังอะใช่ปะเนี่ย อุ้ยใช่ ได้เศษ เศษเหมือนเป็นเศษกระดูกอะอะไรสักอย่างอะนะท่านผู้ชม นี่ดูดิท่านผู้ชมสีทอง โอ้โห อันเบลเลอร์เลย ท่านผู้ชม โอ้โหสีทองอันเบลเลอร์เลย มันจะมีสีที่เยอะกว่านี้ไหมอะเพราะว่าสีทองใหญ่มาก อุ้ยสีฟ้า สีฟ้า ขุดเลยน้ำมันขุดเลย อุ้ยหีบสมบัติจัดไปอะ จัดไป ไปครับสแกนต่อ ตอนนี้ที่ผมใช้เครื่องสแกนอยู่เป็นสีทองน่าจะดีที่สุดแล้วนะ เพราะผมไม่หา เอ้ยผมไม่เจออันที่มันราคาแพงกว่านี้แล้ว แต่ผมว่ามันมีซื้อเหยื่อด้วยนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเหยื่อหรือว่าอะไรสักอย่างเพิ่มแรงดึงดูดหรือเปล่า อุ้ยคืออะไรอะ A move the ball for the L and more อะ อ่านไม่ออกนะท่านผู้ชม สีเขียวครับ สีเขียว อุ้ยเจอได้สีเขียวท่านผู้ชม สีเขียวเยอะมาก หรือว่าวันนี้มันจะเพิ่มโชคหรือเปล่า นี่ เจอแต่สีเขียวไม่เจอสีขาวเลยครับ คือเพิ่มอย่างนี้หรือเปล่า จากสีขาวกลายเป็นสีเขียว จากสีเขียวกลายเป็นสีน้ำเงิน อย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ใช่ไหมท่านผู้ชม ว่าสีเขียวมันมาแบบรัวๆเลยอ่ะ อุ้ยสีเขียวครับ ตอนนี้ผมต้องเอาละ ผมไม่เจอเลยท่านผู้ชม สีอื่นอ่ะ ที่ไม่ใช่สีเขียวกับสีขาวอ่ะ เจอแต่สีเขียวเลยท่านผู้ชม สีฟ้ามาก็ยังดีนะ โอเคได้มาแล้วครับ วาร์ปขึ้นมาข้างบน โอเค มีอะไรอีกไหม ไม่มีครับ อุ๊ย สีฟ้า สีฟ้ามาแล้วครับ ไป ขุดไปเลย อุ๊ย นี่ไงท่านผู้ชมเจอละ มีอะไรอีกไหม อุ๊ย ได้ต้นกระบองเพชรด้วยท่านผู้ชม มีอะไรอีกไหมครับ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามีเยอะมากเลย เดี๋ยวลองเอาไปขายก่อนนะครับผม เพราะว่า ประเด็นหลักๆอ่ะ คือเราได้อันนี้มาไง แล้วคือสุดไง 780 กิโล เอาสุดจริง อุ๊ย สีฟ้า สีฟ้าครับ อยู่ใกล้ฐานด้วย ขุดเลย ไอ้นั่นมันขุดเลย ขุดอีก ขุดเลย ขุดอีก อุ้ยได้แล้วครับท่านผู้ชม ได้มาเป็นสมอนะ เรือตาสมอ โอ้ยท่านผู้ชมได้มา 3,800 อุ้ยได้มาเยอะมาก เครื่องตรวจอันไหนดีสุด อันนี้270อันนี้1,000อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้คืออะไรก่อน เติมหรือเปล่า โอ้โห ชัดเจนครับ เติมฮะ เราซื้ออะไรดี อันนี้2,500เฮ้ย ผมใกล้ซื้ออันนี้ได้แล้วสิ 4,000เท่าไหร่ 4,000เป๊ะฮะ เดี๋ยวเราไปหาอีก300ครับผม let's go สีเขียวกับสีขาว อุ้ย มีคนได้เครื่องบิน อุ้ย อุ้ย ท่านผู้ชม สีลุง สีลุงคืออะไร เอาดีพี่ เอาดีพี่ชายใหญ่ สีลุงคืออะไรเนี่ย เอาดีๆนะพี่ ขอขุดเลย ขอขุดเลยครับ จังหวะนี้ กะจะหาตังค์แค่ประมาณ200 300แต่ได้4,000เอ้ย แต่ได้เท่าไหร่ไม่รู้นะท่านผู้ชม แต่ที่รู้มันคือสีลุง คืออะไร ได้หรือยัง ได้แล้ว โอ้ย 190,000 กิโล เฮ้ย เรือดำน้ำเลย ได้เรือดำน้ำเลย เอาไปให้ใครดี เอาไปให้ประโยชน์เลย โอ้ย ท่านผู้ชม ได้60,000และเลเวลผม เลเวล6เลยไง ประเด็นอะ เลเวลไอ้นมมันเลเวล6เลย สุดยอดจริงๆ อุ้ย มีชั้น2ใช่ปะ ชั้น2ครับ ชั้น2มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ ชั้น2 เดี๋ยวผมขอลองสำรวจกันนะท่านผู้ชมว่ามันมีอะไรดีๆหรือเปล่านะครับผม เราจะได้ ตอนนี้คือเรามีตังค์เยอะมาก เรามีตังค์ 13,000 ครับผม รวยเกิน จะรวยอะไรขนาดนี้ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนช่างอะไรสักอย่างนะครับผม มีเติม Robux แบบซื้อ auto ด้วย น่าเป็นช่างทำอะไรสักอย่างนะครับผม น่าจะดูแบบพวกอะไรอย่างงี้ของตัวเอง เปอร์เซ็นต์ของตัวเองอะไรอย่างงี้นะท่านผู้ชม ถ้าให้ผมเดานะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่กล้าการันตีครับผม อันนี้คืออะไร รับภารกิจ อ๋อ ซื้อรถ ว้าว โอ้โห ตอนนี้เราสามารถซื้อได้ทุกคันเลย เรารวยมาก รวยเกิน เป็นไงอ่ะ คืออะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ย คืออะไรอะ ภารกิจเหรอ ภารกิจหรืออะไร มีตังค์เยอะจัดนะครับท่านผู้ชม เยอะเกิน เยอะอะไรขนาดนี้ อุ้ยนี่ล็อกอินรายวัน ใช่ปะ หรือว่ากู้ หรือว่าคืออะไร โอ้ยอันนี้เติม Robux ครับ bye bye เลย ผมไปเลย หรือว่ามันมีแค่นี้เหรอ เอาดี อุ้ยถ้ามีแค่นี้ถือว่าน้อยมากเลยนะเนี่ย อุ้ยแต่ว่าทำไมพวกเขามีอันนั้นนะ เนี่ยมีแบบเท่ๆแบบตึงๆ แล้วทำไมผมมีแค่เนี้ย เฮ้ยท่านผู้ชม ไอ้ตรงนี้มันขายของได้ด้วยนะ ดูดิ คุยกับผู้หญิงคนเนี้ย ขายของได้ด้วย เนี่ยผมเห็นเขียนว่า sell sell อะไรสักอย่างนี่แหละท่านผู้ชม อุ้ยเราซื้อของได้ด้วย อันนี้คืออะไร อันไหนดีสุด แค่นี้ดีกว่า อันนี้ 7,500 ครับ ที่ขุดอันนี้น่าแพงสุดนะ 7,000 เอ้ยถือว่าอันนี้ 15,000 อันนี้ 7,000 อันนี้ 15,000 ครับ ใครที่รู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะท่านผู้ชม ผมก็ไม่ค่อย รู้เหมือนกันนะ ในเกมนี้ อ๋อไม่ใช่มันเป็นเครื่องตรวจไอ้ห่า งั้นผมซื้อนี้แหละ โอเค ใช่หรือเปล่าไหนลองใส่สิ เอ้าไม่ใช่เครื่องตรวจที่ขุดเหรอ เฮ้ยท่านผู้ชมเป็นที่ขุดครับ โอ้ย ไหนหาเครื่องตรวจก่อน เฮ้ยเครื่องตรวจไม่ใช่เครื่องตรวจ ใช่หรือเปล่า เออน่าจะเป็นที่ขุด อันนี้น่าเป็นที่หา 7,500 แพงสุดแล้วซื้อเลย อะไรที่แพงตอนนี้เราซื้อได้หมดท่านผู้ชม เพราะว่าเงินเรามีเยอะมาก โอ้โห ได้มาแล้วครับ โอ้โหสแกนไวมาก สีมัน อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวขุดก่อน ไหนขอขุดก่อนดิ สีดีไหม เพราะแต่ โอ้โห ขุดอย่างลึก ท่านผู้ชมดูดิ แต่ละคนแบบว่ามีแต่เท่ๆผมก็อยากมีแบบเขาอ่ะ ใครที่รู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะท่านผู้ชมไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย คอมเมนต์เลย เราอยู่กันแบบครอบครัวนะครับผมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ นี่คืออะไรยึดโอเคไปครับ ผมซื้อรถหน่อยดีกว่าท่านผู้ชม นะ อุ๊ยสีรุ้งมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว สีรุ้งเลยขุดเรื่อยๆ และตอนนี้ของเราดีมากครับท่านผู้ชม เราขุดได้ยาวๆ ขุดได้เรื่อยๆ อุ๊ย ได้รถถัง 14,000 โล อุ๊ย ดีอยู่นะท่านผู้ชม เจอสีรุ้งเฉยเลย โอ้โห โคตรอันตราย เดี๋ยวเราลองซื้อเหยื่อดิ อันนี้น่าจะเป็นเหยื่อนะ ซื้อไง อ๋อ กดอันข้างล่าง เอ้า ไม่ใช่ กดตรงกลางเหรอ ตรงกลางก็ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง โอ้โห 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 ล่อผมจุกเลยนะ ถ้าผมซื้ออันเดียวอ่ะ โอ้โห 10,000 ท่านผู้ชมจะบ้าไปแล้ว อันนี้เป็นพวกเติม Robux ครับ ใช่ครับท่านผู้ชม มันน่าจะเป็นเหยื่อหรือว่า lucky อะไรสักอย่างนะครับผม อุ้ย เขาทำเหมือน map ฟิกทุกอันเลย อุ้ย ทุกอันเลยท่านผู้ชม นะ งั้นเราซื้อมาให้ท่านผู้ชมดูเลย 1 อัน จัดไป ไหนทำยังไง เปิด ได้แหละ โดนบิดไหมเนี่ย อ๋อ ใส่ได้ตลอดเลย ซื้อหนึ่งแล้วใส่ได้ตลอด อ๋อ ผมว่าแล้วท่านผู้ชมทำไมมันแพง งั้นผมจัดให้ท่านผู้ชม อีกสักอันเลยป่ะ อ๋อ เหมือนเปิดสุ่มด้วยนะท่านผู้ชม ไป คลิปนี้ทำเพื่อท่านผู้ชม ตั้ง 10,000 เลยนะ ไป ได้อะไร ขอดีๆ อุ๊ย คืออะไรอะ โอ้โห กากกว่านี้ อันนี้ดีกว่า อันนี้คูณเยอะกว่า โอ้ เสียดาย ท่านผู้ชม เดี๋ยวไปซื้อรถก่อน ตอนนี้เรามีตังค์เยอะมาก นี่ครับท่านผู้ชม 2,000 เราจัดมาเลย แล้วเราเอาเลย เตรียมตัวครับ let's go รอบนี้เราจะไปไกลนะ โอ้โห รถแรง รถแรงจัด อุ้ยสีลุงอีกแล้วผมถอยหลังเลยผมถอยหลังเป็น speed drift เลยผู้ชมอันนั้นมันชื่อเกมไหมฮะเอาหาย นี่ไง และนมมันเอาเลย และมันเอาเลยแหละจังหวะเนี้ย ขุดไปอีก perfect ขุดแบบ max perfect ครับท่านผู้ชม อุ๊ยอะไรอ่ะคืออะไร ขุดไปอีกเหรอ เอาได้แล้วรถถัง 18,000 กิโล อันแรก 14,000 อันนี้ 18,000 จะบ้าไปแล้ว โอ้โหเยอะมากท่านผู้ชม โอ้วันนี้ดวงเราเยอะดีมากลิ้นพันกันหมดแล้วเนี่ย อุ๊ยสีลุงอีกแล้วท่านผู้ชมสีลุงมาบ่อยมากไหนอยู่ไหน ไหน อยู่ไหน นี่ไงครับ ขุดเลย ขุดเลยละกันขุดเลยละกัน อุ๊ยเราเจอสีลุงบ่อยมากเลยตั้งแต่เราใช้เครื่องนี้ใช่ไหมท่านผู้ชม อุ๊ยหรือว่าตั้งแต่เราใช้เหยื่อล่อท่านผู้ชมโอ้โห 160,000มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว อันนี้ 14,000 อันนี้ 18,000 อันนี้เขาล่อไป 160,000 เรือดำน้ำโว้โห มีแต่ของยุคโบราณนะท่านผู้ชมมีแต่ของสงคราม นะสงครามน่าจะแพงอยู่ไปครับไปต่อครับ สีขาว อุ้ยสีลุงอีกแล้วสีลุงติดต่อกันเลยตรงนี้ดีมากเลยท่านผู้ชม ใครที่เล่นอย่าลืมมาตรงนี้นะแต่อย่ามาแย่งผมนะท่านผู้ชม แต่ของดีจริงครับยอมรับเลยสีลุงมาบ่อยมาก เรียบร้อยครับผมได้เครื่องบินครับมีอะไรอีกไหมไม่มี โอเคไปต่อได้ครับได้เครื่องบิน 18,000 กิโลเอ้ยไม่ใช่ 13,000 นะครับผม ไปต่อเลยไปต่อเลย เอ้ยลืมสแกน สีเขียวครับไม่เอาครับ อุ้ย สีแดงสีแดงดีไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวถอยรถก่อนดีกว่านะผู้ชม เดี๋ยวรถมันตกลงไปนะนั่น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  เห็นไหมกูว่าแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ช่างมันครับขุดต่อไปเลยแล้วกัน นี่เจอแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ยได้เพชรโอ้โห89 กิโล ไม่ดีเลยอ่ะไม่ดีเลย นี่เจอแล้วของแล้วครับ เอาหยิบสิโอเค ในความรู้สึกผมนะท่านผู้ชมสีรุ้งอ่ะน่าจะดีที่สุดแล้วนะว่ามันไล่ระดับอ่ะอุ๊ยสีทองเดี๋ยวหยุดก่อน โอเคนะครับผมมันไล่ระดับทุกเกมนะครับผมหลายไม่ใช่ว่าทุกเกมนะครับผมหลายๆเกมคือ สีแรกเลยนะและกากที่สุดสีขาวสีขึ้นมาสีเขียวสีต่อไปสีน้ำเงินแล้วก็ปกติจะเป็นสีม่วงแต่อันนี้น่าจะไม่มีแล้วก็สีทองแล้วสีแดงแล้วสีรุ้งสีรุ้งน่าจะดีที่สุดนะตอนนี้นะโอ้โห ดีไม่ดีอ่ะโอ้โหดูดิ 7,000 กิโลครับผม 7,000 กิโลแบบหนอๆฮะ โอเค ไปต่อครับ let's go อุ้ยสีแดงครับเจอสีแดงครับจัดไปเลยพี่ชายใหญ่จัดไปอีกเลยครับเอาหายสีแดงผมหายต้องลงยังไงจะนะพูดแล้ว โอเคเจอเพชรเม็ดเบลเลอร์เจอเพชรเม็ดเบลเลอร์ โอ้ my god โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอุ๊ยโตเกียวดีครับ เราก็ฟาร์มมาพอได้ที่แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองเอาไปขายกันเลยนะครับผมดูดีว่าเราจะได้มาเยอะหรือเปล่าว่าน่าจะได้ถึงหลักหมื่นอยู่นะท่านผู้ชมว่าเมื่อกี้เราเยอะมากนะครับผม let's go let's go โอเคมาถึงแล้วครับงั้นก็ขอจัดหน่อยละกันขอขายเลยละกันนะ มันขายทีละอันได้ไหมฮะอยากลองขายทีละอันก่อน ขอขายทีละอันดิจริง อยากขายทีละอันอยากรู้ว่าราคามันแพงขนาดไหน โอ้โหมันขายให้โอ้ย 87,000 เจ็ดแมมกินส้มตำไม่เป็น โอ้โห 78,000 โอ้โหเยอะจังเลย มีที่ซื้อที่มันดีๆกว่านี้ไหมเนี่ย หรือไม่มีที่ซื้ออีกแล้ว เฮ้ยแล้วเขาเอาพวกนี้มาจากไหนอะถ้าไม่มีที่ซื้อแล้วอะ จริงไหมท่านผู้ชม มันต้องมีดิ ซื้อกับคนนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่นี่รถ โอ้ยเอารถ20,000เลย ค่อนข้างรวยไอ้นนท์ตอนนี้มันค่อนข้างรวยเลยอะนะ ขอรถแพงๆหน่อยนะ แรงไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหได้อยู่นะ อันนี้มาซื้อที่มันดีๆกว่านี้ไม่ได้แล้วหรอ มีแค่นี้จริงดิพี่ เฮ้ย อะไรอะ เมืองลับ ขับมามั่วเจอเฉยเลยนะผู้ชม ขับตรงมาจากฐานน่ะจากฐานตอนแรก มีอะไรดีๆหรือเปล่าเนี่ยถ้าไม่มีอุ๊ย คืออะไรอะ นั่นคืออะไรจ๊ะ อาวุธของ ที่ขุดเหรอจ๊ะ ถ้าใช่ขอซื้อนะ ใช่ไหม บอกฉันทีว่าใช่ โอ้โหใช่ครับ และราคาไม่ใช่ถูกๆไง 14,000 กับ 15,000 อุ๊ยนี่ไง ของดีจัดเลยท่านผู้ชม 25,000 ครับ 50,000 ซื้อ 50,000 เลยท่านผู้ชม แล้วก็ซื้อด้วยตามด้วย 25,000 พอดีว่าเรา ค่อนข้างรวยครับผมไม่ค่อยรวยเท่าไหร่แต่ผมว่า พอได้อยู่นะท่านผู้ชม ซื้อ 50,000 กับ 25,000 แล้วผมจัดเลยแล้วผมใส่เลย หุยโคตรเท่โคตรแอคโคตรโก้โคตรตึงโคตรอันตรายร้ายแรง อันนั้นคืออะไรอะที่เขายืนอยู่ตรงนั้นอะ ยืนเหงาอยู่คนเดียว โหท่านผู้ชม นั่นคือประเด็นหลักๆเลยนะ เอฟเฟกต์โคตรเท่ โอ้โห ถึงแม้รูปร่างไม่ค่อยเท่แต่เอฟเฟกต์เท่จัดเลยถือว่าให้เต็ม10เฮ้ยไม่เต็ม10ผมให้9คะแนนพอเลย อันนี้คืออะไรอะเหมืองเข้าไปขุดได้ไหมอะ ถ้าเข้าไปขุดได้โคตรดีอะ ไหนขอลองดิ โอ้โหเข้าไม่ได้ครับท่านผู้ชม ไปครับ เดี๋ยวเราได้เวลาสแกนของเราต่อเราลองมาสแกนแถวนี้บ้างนะท่านผู้ชมเผื่อจะเจอของดี โอ้ยโทนโอ้ยวงโคตรกว้างอ่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมวงกว้างมากเลย วงสแกนอ่ะท่านผู้ชมโคตรกว้างโคตรใหญ่โคตรจะอันตรายร้ายแรงดี ทำไมมันไม่เจอพี่ อุ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะเพิ่งเห็น ที่ว่าอยู่บนรถไฟอ่ะท่านผู้ชม ขอลองไปถามเขาหน่อยนะ อุ้ย โอ้โหเจอเต็มเลยเจออะไรเต็มเลยเนี่ย คือ อะไร ซื้ออะไรอ่ะ ฮะ ซื้อเหยื่อเอาดีทำไมถูกจังอะ แค่120เองเหรอ สำหรับคนทุนน้อยเหรอ หรือเปล่า ทุนน้อยจัดเลยท่านผู้ชม120ตรงนู้นนู่น10,000โอ้โหแพงไปไหนอะ อุ้ยสีทองผมเพิ่งเห็น เดี๋ยวขอเอาสีทองก่อนขอสีทองก่อนเลย โอเค นี่ไงท่านผู้ชมเจอแล้ว โอเคอุ้ยได้หัวไดโนเสาร์ครับราคาเอ้ยไม่ใช่ 1,300 กิโล เดี๋ยวเราลองซื้อสิอันเนี้ย เราซื้อเหยื่อมาเลยท่านผู้ชมอุดหนุนเขาหน่อยเขาไม่ค่อยมีตังค์ซื้อสัก20อันไป20อันจะเป็นราคาเท่าไหร่ 2,400 โอ้โหจิ๊บจิ๊บ แต่คือโนมันเปิดรัวๆได้อะไรบ้างเนี่ย สักพักได้แต่ของเกลือไม่เอานะ โอ้โห เกลือมาก เกลือไม่ไหวเกลือมากแม่อันนี้ดีสุดแล้วท่านผู้ชมระเบิดเนี่ย ดีมาก อุ้ยสีแดง สีแดงครับท่านผู้ชม ถอยเลยใส่เกียร์อาร์ถอยเลยจังหวะนี้อุ้ยดิฟดิฟดิฟโตเกียวดิฟครับ เอ้าเห็นแบบๆนี่ไงท่านผู้ชม ก็ขุดไปอีกดี อุ้ยเรียบร้อยครับได้ diamond ครับ ขึ้นไปข้างบน โอเค เรียบร้อยครับผม ไปต่อได้ let's go นี่นะครับผมมา เราก็เก็บมาเยอะอยู่แต่ก็น้อยนี่แอบน้อยนะครับผมเพราะว่าเราได้มาเพียงแค่นี้เองนะผู้ชม เราแบบว่าหาไม่เจออุ้ย 18,000อุ้ยได้อยู่นะท่านผู้ชมก็ถือว่า perfect นะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปให้เพื่อนดูใช่กดไลค์ love กดแชร์ I love you กดติดตามนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราซื้อนี้ปิดฉากจบสุดท้ายเพื่อให้ท่านผู้ชมเลยผมยอมรวมทุนเลยท่านผู้ชมเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมไปครับ 20,000 แบบหนอหนอครับผม ไปจัดไปครับ2กล่อง กล่องที่1ฟับ กล่องที่2เอ้ยเดี๋ยวดูกล่องที่1ก่อนว่าได้อะไรนะครับผม ไหนดูข้างล่างสุด ใช่หรือเปล่า ไม่ดีครับ เปิดอีกกล่องหนึ่งฟับ ไปครับ ดีหรือไม่ดี อุ้ย มันบวกลัคกี้กับอะไรสักอย่างเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้แต่ว่าผมว่าอันนี้น่าจะดีกว่านะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยดีเท่าๆกันเลยครับท่านผู้ชมอันนี้บวกเยอะกว่าด้วยโอเคถือว่า ดีกันทั้งคู่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วท่านผู้ชมปิดฉากด้วยการซื้อ 20,000 นะครับผมตอนนี้เราก็มีอะไรหลายอย่างได้อะไรมาหลายอย่างอยู่นะท่านผู้ชมโอเคครับแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บฟับ